สวัสดีค่ะ นัท มาริสาค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็อยู่ที่ภูดอยโฮมสเตย์ม่อนแจ่ม บรรยากาศดีค่ะ สวยไม่ร้อน แล้วก็ที่มาพักคืนนี้ก็ไม่ได้แพงมาก หมูกระทะแบบนี้กับบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็น้ำจิ้มแบบนี้อะไรอะไรแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นัท มาริสาค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็อยู่ที่ภูดอยโฮมสเตย์ม่อนแจ่มนะคะ ก็เป็นที่พักสไตล์แบบกระโจมนะคะ แล้วก็จะอยู่หน้าภูเขานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวสวยงามนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบสี่โมงนะคะ ซึ่งราคาที่พักนะคะ คืนนึงประมาณ พันเจ็ดร้อย ถึง พันแปดร้อย นะคะ ส่วนที่หนูจะพักคืนนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบกระโจม ก็ไม่ร้อน ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในเต็นท์เนี่ยจะไม่มีแอร์นะคะ แต่พอขึ้นมาจริงๆเราก็ไม่ได้รู้สึกร้อน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ กระโจม ก็จะมีที่นอนค่ะ มีเสื่อ มีพัดลม ให้ ประมาณนี้ คุ้มค่ากับการที่ขับรถขึ้นมา ทางค่อนข้างหวาดเสียวนะคะ ก็แนะนำถ้าเกิดสำหรับท่านไหนที่อยากมาพัก สไตล์แบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องหารถที่มีกำลังในการขับเคลื่อนที่แบบเยอะนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าทางค่อนข้างชัน ที่จริงแถวนี้ก็มีที่พักสวยๆค่อนข้างเยอะ ด้านหลังก็ มีกระโจมค่อนข้างเยอะนะคะ ที่จริงอันนี้เป็นเป็นหน้าเขาอีกฝั่งหนึ่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งที่ขับรถผ่านมาก็มีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็บรรยากาศดีค่ะ สวยไม่ร้อน แล้วก็ที่มาพักคืนนี้ก็ไม่ได้แพงมากค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นมาฝากนะคะ ถ้าตามแบบที่เขารีวิวกันอะไรเงี้ยก็จะมีหมูกระทะเนอะแล้วหนูเก็บภาพมาฝากค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ บรรยากาศก็จะอึมครึมนิดนึง แต่ไม่ได้มีฝนนะคะ แล้วก็หนาวมาก หนาวยิ่งกว่าเปิดแอร์อีกนะคะ อันนี้มาเก็บบรรยากาศมาฝาก ทุกคนละ เฮ้ย แล้วแม่แล้วแม่ นี่นี่จะมีแบบต้นมงต้นไม้ขาวๆให้เราแบบถ่ายแบบ อะไรอย่างนี้นะบรรยากาศดีนะคะเอ่อแล้วก็คุ้มค่าแบบราคาไม่สูงมากแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติเดี๋ยวตอนเย็นจะมีหมูกระทะมาเสิร์ฟเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาของอาหารเย็นนะคะมื้อเย็นก็จะประมาณ ห้าหกโมงประมาณนี้นะคะถ้าเกิดห้องไหนสั่งหมูกระทะไว้อะไรเงี้ยเขาก็จะทยอยส่งนะคะแต่ละกระโจมแต่ละที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอาหารประเภทอื่นๆที่จะมาขายให้เราด้วยเช่นปลาเผานะคะมีเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่จะมาพักบริเวณนี้นะคะบริเวณที่จะต้องขึ้นเขาไม่ว่าจะเป็นภูดอยหรือม่อนไหนก็ตามแต่นะคะแนะนำว่าก่อนขึ้นเขาเนี่ยให้แวะซื้อของกินมาก่อนนะคะทั้งขนมทั้งเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ซื้อติดไม้ติดมือขึ้นมาเลยเพราะว่าข้างบนก็จะไม่มีเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไม่ได้มีแบบร้านขนมขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะมาพักก็แนะนำให้ซื้อขึ้นมาก่อนเลยสวยมากและเย็นมากค่ะ นี่ก็เป็นหมูกระทะที่พวกเรารอคอยนะคะมื้อเย็นนะคะก็จะมาเสิร์ฟถึงห้องเลย นี่หมูกระทะแบบนี้และบรรยากาศแบบนี้ มีปลาด้วยค่ะ เฮ้ยถ่ายปลาใหม่ดีกว่ามีปลาด้วยค่ะ หมูกระทะแบบนี้กับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็น้ำจิ้มแบบนี้อะไรอะไรแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ว่าจะกินให้แบบว่า ให้จุกๆไปเลยอะ แล้วก็รีบนอนแล้วพรุ่งนี้ก็จะตื่นมา
กินต่อ
แม่มาสูดอากาศตอนเช้าเดี๋ยวตอนเช้าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ หลังจากที่ได้พักค้างคืนที่ภูดอยโฮมสเตย์ม่อนแจ่มหนึ่งคืนนะคะบรรยากาศก็ดีค่ะตามที่เขาได้รีวิวกันนะคะวันนี้หนูก็ได้มาถึงที่แล้วก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ หอบ ไปฝากทุกคน นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งต่อๆไปจะพาทุกท่านไปชมโรงแรมที่ไหน ที่พักที่ไหน ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ รายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวหนูจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถเข้าไปอ่านเข้าไปดูได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ